บริษัท Neuralink ของมหาเศรษฐีอีลอน มัสก์นะครับได้รับไฟเขียวให้เริ่มจัดหาอาสาสมัคร ผู้ป่วยอัมพาตและผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับเพื่อมาทดลองฝังชิปในสมอง โดยตั้งเป้าระยะแรกนะครับเพื่อทำให้คนเหล่านี้สามารถควบคุมการทำงานของเคอร์เซอร์หรือแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์เพียงแค่ใช้ความคิดเท่านั้นครับ Neuralink สตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีเกี่ยวกับประสาทและสมอง ที่กำลังพัฒนาในเรื่องของการปลูกถ่ายฝังชิป ประกาศว่าบริษัทได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการพิจารณาอิสระ ให้เริ่มจัดหาผู้เข้าร่วมทดลองสำหรับการปลูกถ่ายฝังชิปในสมองของมนุษย์เป็นครั้งแรกครับโดยบริษัทระบุว่าผู้ที่ป่วยเป็นโรคอัมพาตเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังส่วนคอ หรือผู้ที่ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง อาจจะมีคุณสมบัติในการเข้าร่วมงานวิจัยในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ ยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่าจะรับผู้สมัครเข้าร่วมวิจัยจำนวนเท่าใดสำหรับการศึกษาวิจัยที่จะต้องใช้เวลาเกือบ หก ปีจึงจะสมบูรณ์สำหรับการวิจัยที่จะเกิดขึ้นนี้จะใช้หุ่นยนต์ในการผ่าตัดวางอุปกรณ์สำหรับเชื่อมต่อระหว่างสมองกับคอมพิวเตอร์ หรือที่เรียกว่า Brain Computer Interface ในบริเวณสมองส่วนที่ควบคุมการสั่งการการเคลื่อนไหว โดยเป้าหมายแรกคือการทำให้ผู้ทดลองนั้น สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของเคอร์เซอร์ หรือแป้นพิมพ์ของคอมพิวเตอร์ได้เพียงแค่ใช้ความคิดในการสั่งการเท่านั้นครับสำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่าเดิมที Neuralink หวังจะได้รับการอนุมัติจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของสหรัฐอเมริกา หรือว่า เอฟ ดี เอ ให้ปลูกถ่ายอุปกรณ์ในผู้ป่วยจำนวน สิบ รายด้วยกันนะครับ แต่หลังจากที่ เอฟ ดี เอ ได้ออกมาแสดงความกังวลในเรื่องของความปลอดภัยทำให้บริษัทต้องเข้าสู่ช่วงการเจรจาต่อรอง ลดจำนวนของผู้เข้าร่วมลงมาใหม่ แต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าสุดท้ายแล้ว เอฟ ดี เอ จะอนุญาตให้มีผู้เข้าร่วมทดลองจำนวนเท่าไหร่กันแน่ครับสำหรับบริษัท Neuralink เป็นหนึ่งในบริษัทที่อีลอน มัสก์ตั้งเป้าไว้อย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ โดยเขาหวังว่ามันจะกลายเป็นทางเลือกทางการแพทย์สมัยใหม่ ที่สามารถผ่าตัดฝังชิปได้อย่างรวดเร็ว เพื่อช่วยรักษาโรคและอาการต่างๆ เช่น โรคอ้วน ออทิสติก และโรคซึมเศร้าครับ